พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดบำเพ็ญพระราชกุศล หนึ่งร้อย วัน พระราชทานศพ สมเด็จพระญาณวชิโรดม เจ้าอาวาสวัดธรรมมงคล เถาบุญนนทวิหาร ณ อาคารบุญญาวาส วัดธรรมมงคล เถาบุญนนทวิหาร เขตพระโขนง กรุงเทพ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ เจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณี เป็นผู้แทนพระองค์ พระสงฆ์สิบรูป สวดพระพุทธมนต์ จบมีพระธรรมเทศนากันหนึ่ง พระสี่รูปสวดธรรมคาถา พระพิธีสวดธรรม สวดอภิธรรม